ผลกระทบจากนโยบายทวงคืนผืนป่าทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีความพยายามที่สิบังคับให้พี่น้องออกจากพื้นที่โดยให้พี่น้องเซ็น
เป็นหนึ่งในสิบสามที่ถูกดำเนินคดีเพราะว่านโยบายทวงคืนผืนป่าของรัฐบาล
แล้วก็อยู่มาแต่น้อย จนเฒ่าใหญ่คือว่าล่ะบ่มีมุ่งทำกินอีกแล้วครับ มีเท่านี้
ศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินจำคุกชาวบ้านสิบสามคนรอลงอาญาหนึ่งคน
ศาลอุทธรณ์ได้นัดฟังคำพิพากษาในช่วงกลางปีหกสองส่วนใหญ่ก็ยืนตามศาลชั้นต้นนะครับเกือบทั้งหมดก็ว่าได้
ศาลอุทธรณ์ตัดสินจำคุกเก้าเดือนสิบวันอยู่ในเรือนจำ หนึ่งเดือนสิบเอ็ดวัน แล้วก็ถือประกันตัวออกมาในชั้นฎีกา
ซึ่งเขามีการเคลื่อนไหวผลักดันจนกระทั่งศาลฎีกาได้ให้อนุญาตฎีกา
พี่เนี่ยอยู่เรือนจำอยู่เจ็ดสิบเจ็ดวันนานกว่าเพื่อนเพราะว่าเขาไปก่อนเพื่อนแต่ว่าฎีกาเขาไม่อนุญาตให้ฎีกาก็รอจนกว่าฎีกาจะตกมา
นโยบายตัวนี้ก็ใช้วิธีการแบบอำนาจนิยมมากระทำกับประชาชนเช่น การตัดฟันทำลายผลอาสินต่างๆซึ่งปรากฏเป็นข่าวอยู่ทั่วประเทศในช่วงนั้น
พอผมถามว่าที่เนี่ยทางป่าไม้ทางเจ้าที่ปกครองทางทหารมาทำเนี่ยเป็นไงดีไม่ดี ผมว่าดีครับ ดี
โดยส่วนใหญ่ชาวบ้านก็ไปหากู้เงินธกสอหยังซะแล้วก็ ชาวบ้านส่วนใหญ่อยู่นี่นะ มีแต่ที่ทำกินอยู่เทิงนี่บ่มีที่ทำกินหม่องอื่นเลย
พี่น้องอุทยานไทรทองนี่ถูก บังคับให้เซ็นยินยอมออกจากพื้นที่ นะครับโดยบ่สมัครใจ นะครับเพราะว่าโดยพฤติการเนี่ยคือการนำกำลัง จำนวนหลายเข้าไปยังพื้นที่เกษตรที่บ้านให้พี่น้องเซ็นคันบ่เซ็นก็สิถูกฟ้องดำเนินคดี
ถ้าเจ้าบ่คืนที่แปลงนี้ให้ เจ้าขืนมาสากที่ซื้อ ก็มีความผิดจังผมปลูกมันไว้แล้วบ่ล่ะมันผมสิพอกู้แล้วเนี่ย พอกู้ใช้หนี้ใช้สินช่วงระยะใช้หนี้ใช้สินธกสน่ะ วันนี้มันก็ว่าเจ้ามากู้มันก็บ่ได้คอยก็จับบุกรุก
ชาวบ้านก็เป็นชาวบ้านที่ยากจนแล้วก็เป็นเป็นแบบบ่มีนายทุนน่ะมีมีที่ทำกินกะสิบไร่ยี่สิบไร่ก็เฮ็ดกินอยู่นี่มาตลอดนะจ๊ะตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็ทำมาหากินโดยที่แบบว่าก็ทำให้ ให้ข้าวโพดแน่ให้มันสำปะหลังแน่
ปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทั่วไปทั่วประเทศนะครับพี่น้องโนนดินแดงถูกผลักดันออกเป็นกลุ่มแรก หลังจากดำเนินนโยบายตัวนี้พี่น้องบ่อแก้วไทรทองถูกติดป้ายบังคับให้ออกจากพื้นที่
ถ้าปีสามสี่ไม่มีรัฐประหารก็จะไม่เกิดอุทยานแห่งชาติไทรทอง ถ้าไม่เกิดอุทยานแห่งชาติไทรทองก็จะไม่มีคำสั่งที่หกสิบหกมาไล่รื้อคนจนที่อยู่ในอยู่ในป่าอย่างพวกเราอะไรเงี้ย
เขาก็หัวเราะว่าฮะ แค่ทำกินเนี่ยนะไปตัดไม้เหรออหย่างแสบบ่ปลูกมันสำปะหลังขุดมันสำปะหลังซื่อ
อีกอันนึงที่หนักหนาสาหัสที่สุดก็คือเรื่องการ ฟ้องดำเนินคดีพี่น้องในนโยบายตัวนี้เว่าถึงว่า มีเจตนาที่สี่ดำเนินการกับ นายทุนหรือว่าคนมีฐานะทางเศรษฐกิจที่เข้าไปถือครองที่ดินในเขตป่า แต่ว่าในทางปฏิบัติกลับตรงกันข้ามนะครับกับมาเก่งอยู่กับชาวบ้าน
คำสั่งคสชเนี่ยทำให้คนจนยิ่งจนลงไปคำสั่งคสชคืออาชญากรของคนจน